เด็กๆนี่เราบอกว่าเราเราเราได้เห็นว่าเขาเอ่อพลังงานเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ต้องปล่อยพลังกันอยู่เยอะทั้งๆที่เป็นเด็กผู้หญิงทุกวันนี้เขายังไงครับ
ก็ยังเดิมค่ะพลัง
ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยครับ
พลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ไอ้ยาเรามีภาพ วี ที อาร์ ว่าแม่ ที่ไม่มีขา เอ่อที่เล่นกับลูกที่กำลัง เขาเรียกอะไรฮะเอ่อ จะบอกบ้าพลังมันแรงไปหรือเปล่านะ <laughs> พลังเยอะอ่ะ
พลังเยอะค่ะ
เอ่อลูกที่พลังเยอะเป็นลูกสาวที่พลังเยอะแต่คุณแม่ไม่มีขาอ่ะเขาเล่นกันยังไงไปดูภาพครับ เออเอาปรบมือได้ เอาสิ เออต่อยกันได้ครับเล่นฟุตบอลได้ครับเออวิ่งแข่งกันก็ได้
ใช่
ได้หมดอ่ะเก่งเก่งเก่งดูก็สนุกไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ <laughs> พยายามทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่ขาดอะไรค่ะเหมือนที่ว่าถ้าขนาด
อืม
รู้สึกว่าถ้าเหมือนเหมือนแบบร่างกายฟ้าเป็นอย่างเงี้ยเหมือนทำจะแสดงให้เขาเห็นว่าเออเราดูแลเขาได้เหมือน แม่คนอื่นๆเหมือนแม่ปกติทั่วไปเขาอยากเล่นอะไรเราพาเขาเล่นได้
อืม ใช่
เขาอยากเตะฟุตบอลอ่ะแม่เป็นมือโกลให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ฟ้าเตะฟุตบอลได้
ใช่ค่ะ
<laughs> มันเป็นคำถามที่ตอบมา ว่าตกลงฟ้ามีขาถึงตรงไหนครับ
ตรงมีข้างเดียวค่ะมีแค่ตรงช่วงถึงนี้
นะอ่า
<laughs> ใช้ให้คุ้ม
ใช่ <laughs> มีอยู่แค่นั้นนะยี่สิบเซนใช่ไหมประมาณยี่เออประมาณยี่สิบเซน
<laughs> ใช่ค่ะประมาณยี่สิบเซน
เตะบอลได้ครับยี่สิบเซนก็เตะบอลได้เอาสิ
<laughs>
<laughs> มาถึงเรื่องดราม่าดราม่าที่เราดูในคลิปเก่าซึ่งฟ้าก็เป็นคนพูดเองนะเนาะ
ค่ะ
รักนี้จะไม่ยืดเอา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 ข้อนี้ก่อน กี่ปีแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จ
แปดปีค่ะ
แปด
ตั้งแต่คบกันเลยนะคะ
ตั้งแต่คบกันเลย
ใช่ค่ะประมาณแปดแปดปี
แปดปีโอ้ก็จะครบทศวรรษแล้วเนาะจะครบ
แปด ใช่ค่ะแปดเก้าปีได้แล้วมั้ง
แปดเก้าปี
ใช่ค่ะ
เอ่อก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดีไหมสต็อปครับ
ปกติครับ ปกติครับคุณอา
สำหรับฟ้านะฟ้ารู้สึกว่าเหมือนเดิมคือความรักเขายังยังยังคงที่ให้ฟ้าเหมือนเดิม
ชัดเจนอันนี้เรารู้สึกได้เลย
ชัดเจนใช่ค่ะเราเรารู้สึกได้เลยอาจจะมีแค่ บางอย่างที่ที่เราอาจจะไม่ค่อยตรงกัน สักเท่าไหร่ซึ่งมันเป็นเบสิกทั่วไป
ปกติ
ใช่ค่ะปกติอยู่แล้วอะค่ะแต่เราก็พยายามจูนแล้วก็
อืม
คุยกันก็ก็ได้ค่ะ มันก็ใช่ค่ะอาจจะมีบ้างเพราะเราอยู่ด้วยกันนานมันก็จะเกิดความเคยชินซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอย่าง
อืม ความโรแมนติกน้อยลงไหม
น้อยลงค่ะ อันนี้ตอบได้เลยแต่เพียงแต่ฟ้าก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่าต่างคนต่าง
อืม
ต่างเอ่อต่างทำงานแล้วก็ต่างคนต่างเอ่อมีหน้าที่ของกันและกันเมื่อก่อนเนี่ยเรา ยังไม่มี งานที่เป็นประจำหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่ามีเวลาให้กันพอเรามา
อืม
เป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวมีมีน้องทุกคนต่างก็มีหน้าที่มันก็เลยความโรแมนติกความอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบ ลดลงนิดนึงใช่ค่ะ
ลดลง เอ่อโดยธรรมชาติของมัน
ใช่ค่ะ
เอ่อแต่มันอยู่ที่ความรู้สึกไอ้นั่นคืออาจจะความโรแมนติกเนี่ยอาจจะออกมาในรูปแบบของเอ่อการแสดงออก
ใช่ค่ะ
เอ่อการกระทำใดๆเอ่อแต่ความรู้สึกถ้าเราจะถามจากความรู้สึกให้ออกมาเป็นคำตอบ
<laughs>
ที่มีคนเขาดราม่าจากการดูรายการของเรา แล้วบอกคู่เนี้ยอยู่ไม่ยืดหรอก stop จะตอบว่า